สวัสดีค่ะ เราออกจากบ้านชนบทในอเมริกาหรือบ้านในฟาร์มของเรากันแต่เช้าเพื่อออกไปทำงาน เช้านี้ท้องฟ้าแสนสวยงาม บรรยากาศสดใสมากเลย แดดส่องมาอ่อนๆแต่เช้า และยังมีหมอกประปรายลงอีกด้วย เส้นทางออกจากบ้านเราดูสวยงามเช่นเคย ชนบทในอเมริกาที่ไม่เคยหมดความสวยงาม ไม่ว่าฤดูจะเปลี่ยนเป็นแบบไหน ฤดูหนาว ฤดูร้อน หรือฝนตก ดอกหญ้าสีเหลืองอร่ามยังคงงดงามอยู่ในบ้านในฟาร์ม มีหมอกลงประปรายเล็กน้อย และก็จะเหือดหายไปเมื่อแสงแดดเริ่มสว่างมากขึ้น เส้นทางที่เราเดินทางผ่านยังคงความงดงามไม่สางสาง เรามาถึงเทนเนสซีแล้วค่ะ บ้านที่เราเห็นเป็นแถวๆ หากมีสองชั้น บางที่จะให้คนเช่าและบางที่เขาก็จะทั้งขายและให้เช่า หากเป็นสองชั้นที่นี่จะเรียกว่าคอนโดมิเนียม นั่นแหละค่ะ ลักษณะนั้นแต่ละที่ดูสะอาดสะอ้าน สวยงาม ทั้งผู้อยู่อาศัยและเจ้าของช่วยกันดูแลมาค่ะ มาชมกันว่าวันนี้งานของเรา เราต้องทำอะไรกันบ้าง ตามมาค่ะ ค่าของเราทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และคอนโดหลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่เธอเตรียมที่จะปล่อยขาย งานวันนี้งานแรกของเราก็คือการเก็บรายละเอียด รอยขีดข่วน รอยตะปู และรอยแตกร้าวตามผนัง ลูกค้าส่งข้อความมาให้เราหลายวันแล้ว ซึ่งส่งลิสต์มาว่าเราจะต้องทำอะไรเข้าบ้าง เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงเราก็เดินสำรวจ การแจ้งแต่ละอย่างเพื่อเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซม เช่น การซ่อมและการทำให้ข้างฝาเรียบเสมือนเดิม การดูฝาตู้โคลเซ็ตในห้องครัวซึ่งปิดไม่สนิท รวมทั้งประตูตู้โคลเซ็ตในห้องนอน และงานอื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆหลายชนิดทีเดียว บริเวณรอบๆคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่อนข้างเงียบและสงบ และยังสะอาดหูสะอาดตาผู้คนที่นี่มักจะช่วยกันดูแลเรื่องความสะอาดโดยรอบ รวมทั้งหน่วยงานรัฐบาล
One isn't really leaks.
มีหน่วยงานท้องถิ่นที่ร่วมดูแลด้วย
But this
งานแรกของเราการเอา
is all it sticks out.
ปูนสีขาวๆป้าอ้อยคิดว่าน่าจะเป็นปูนขาว แต่ที่นี่เขาเรียกว่า Patch Compound หรือ Joint Control ในการป้ายลงบนร่องรอยที่ลึกหรือเป็นรู โดยที่เราจะต้องทำให้รอยเหล่านี้เรียบเนียนด้วยการใช้กระดาษทรายในการขัด เพื่อไม่ให้มีร่องรอยนูนใดๆ เมื่อขัดจนเรียบแล้ว จากนั้นเราจะใช้ตัว Compound Joint Compound นี้ในการป้ายทับลงไป เพื่อให้ซึมลงไปในรอยที่แตกร้าวหรือรูต่างๆ จากนั้นเราจะรอให้แห้ง จึงทำการทาสีทับลงไปอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่เรารอให้ตัว Joint Compound แห้ง
They did that.
เราก็ไปทำงานเล็กๆน้อยๆอื่นๆ เมื่อ Joint Compound แห้งสนิทดีแล้ว
That
เราจึงลงมือทาสี
that.
ซึ่งลูกค้าจัดสีมาให้เพื่อให้แมทช์กับสีเดิม คุณลุงทำการทาสีระบายสี เรียกว่าทาสี ตรงรอยที่ทำการ patch control หรือ compound ทั้งหมด หลังจากที่เราเห็นสีแห้งแล้ว ทุกอย่างเรียบเนียนเหมือนไม่เคยเกิดร่องรอยใดๆเลย จากนั้นเราทำการสำรวจชั้นล่างชั้นบนว่าเราได้ทำงานเรียบร้อย งานนี้เรียบร้อยดีทั้งหมดหรือไม่ และยังมีงานอื่นๆที่เราจะต้องรับผิดชอบทำอีกหลายงานที่นี่ งานนี้เสร็จเรียบร้อยไปด้วยดี ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะมาชมการทำงานของเรา หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้ และหวังจะได้เจอเพื่อนๆในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ